พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป นะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะพาทุกท่านมาดู ของแปลกๆนะครับ ด้านการเกษตร เพิ่งเจอนะครับต้นนี้เพิ่งเกิดขึ้น มันคืออะไร มันคือมะพร้าวนั่นเองนะครับ ปกติมะพร้าวมันจะมีต้นเดียวนะครับ นี่แบบนี้เนาะแตกมาแบบนี้นี่ ต้นเดียวนะครับ นี่ อันนี้ก็ต้นเดียว มาดูต้นนี้ครับ มะพร้าวน้ำหอมที่ได้เพาะไว้ มีสองต้นนะครับ ในลูกเดียวกัน ในผลเดียวกันนะครับ อันนี้ของแปลก ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมเพาะไว้แล้วผมจะไปปลูก อันนี้เป็น เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่ผมอยากนำเสนอในวันนี้นะครับ ของแปลกนะครับ อันนี้แปลกแต่จริง สวัสดีครับ